สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราอยู่กันใน Roblox นะคะ เกม Roblox นะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาบอกให้ทุกคนคอมเมนต์นะคะ เลือก map เลยนะ แล้วมันมี map ที่เรา ที่ มันมี map สอง map ที่เราบอกตั้งแต่คลิปสองคลิปก่อนแล้วนะคะ ที่มันจะมีให้พิมพ์ว่าแต่มันพิมพ์ไม่ได้ แต่วันนี้นะคะน้องแก้วเจอปัญหาให้แล้วเนาะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนก็กดพิมพ์เลยว่าจะให้เราเล่น map นี้หรือ อีก map หนึ่งที่เป็นคลิป ก่อนที่เราจะถ่าย อีก map หนึ่งที่เป็นแบบนี้แหละ ที่เป็น map แบบนี้แหละ แต่มันจะเป็นนะพวกอาหารนะคะ ซึ่งเราเล่น obby ไม่เหมือนกันนะคะ เอาละก็เล่นยากหน่อยนิดนึงนะ ถ้าเล่นแบบเนี้ย แบบนี้ ถ้าเล่นแบบอันเนี้ยเราอาจจะไม่ทำให้ก็ได้นะ แต่เราอาจจะทำให้บางครั้งนะคะ เพราะว่าบางครั้งถ้าเราเบื่อนะคะ เราก็จะทำนะ อุ้ยมีคนตุยอ่ะ เดี๋ยว เรากลับบ้านก่อนแล้วกันนะ ที่ถ่ายเราไปไหนนะ อ๋ออย่างนี้ค่ะโทษทีค่ะ พอดีหาที่ถ่ายไม่เจอนะ เอา ไม่ได้จะ เอาแล้วก็ไปเล่นกันต่อเลยค่ะ เอ้ยเจ็บ ตัวเลย เดี๋ยวเรา อันนี้ก่อน นะ หา refresh ใหม่ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรา refresh ใหม่ก่อนเนาะ ก็คลิปนี้มันก็ยาวเกินไปนะคะซึ่งขอจบคลิปเท่านี้แหละค่ะ ถ้าใครอยากให้เราเล่น แบบเล่นประตูแบบไหนก็ตามนะคะเดี๋ยวเราเอาให้ดูนะว่ามีประตูแบบไหนบ้าง มีพุดดิ้ง มีชานมไข่มุก มีคอนเฟกซีเรียล มีถังหูลู่ มีฮอนด็อกที่เราเล่นไปเมื่อกี้นะคะ แล้วก็มีขนมญี่ปุ่นที่เป็นรูปปลา แล้วก็ป๊อกกี้นะคะ ใครอยากให้เราเล่นแบบ อันนี้หรือแบบสีๆอันนั้นนะคะ ก็บอกเราได้เลยนะ ถ้าแบบสีๆอย่าลืมพิมพ์สีมาด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ จบคลิปเท่านี้ค่ะ คลิปยาวเกินไปค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปหน้าเป็น Plant vs Zombie ค่ะ บ๊ายบาย